สวัสดีครับผมแจ็คสามเหลี่ยมออโต้นะครับ วันนี้เรามาพบกับรถอีโก้คาร์นะครับ ที่กว้างที่สุดก็ว่าได้นะครับเป็นรถ Nissan Almera ปี 2019 นะครับตัว e Sportech นะครับผม มาดูด้านหน้ากันเลย ส่วนไฟตาของเขาก็จะเป็นไฟไฮโดรเจนนะครับผม กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับคันนี้เป็นรถที่เราคัดมาให้แบบสภาพเยี่ยมมากนะครับผม ครับส่วนล้อแม็กของเขาก็จะเป็นแม็กขอบ 15 เดิมจากโรงงานนะครับผมเป็นสีเทาดำนะครับสวยมากนะครับ ส่วนกระจกมองข้างก็จะมี ไฟเลี้ยวติดมาด้วยนะครับผม ส่วนมือเปิดของเขาก็จะเป็น โครเมียมนะครับ ด้านข้างด้านล่างก็จะมีสเกิร์ต สองฝั่งเลยนะครับผม มาชมด้านหลังกันเลยนะครับผมส่วนด้านหลังของเขาก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์3จุดนะครับมีสปอยเลอร์หลังแล้วก็สเกิร์ตด้านล่างด้วยนะครับ มาชมที่เก็บของด้านหลังด้วยนะครับดูที่ว่ามันจะกว้างขนาดไหนครับผมบอกเลยว่ากว้างมากนะครับ วิธีเปิดก็จะใช้กุญแจเปิดได้เลย ให้ดูโอ้โหกว้างมากเลยนะครับผม ส่วนล้อยางอะไหล่ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ยางอะไหล่บล็อกคันล้อแม่แรงจะอยู่ครบมีครบหมดนะครับผมคันนี้มีให้ครบหมดนะครับ เป็นรถที่คัดสรรมาอย่างดีนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาชมภายในกันเลยนะครับว่ามีอะไรมาบ้าง เดี๋ยวมาชมภายในกันเลยนะครับผมส่วนภายในก็พวงมาลัยของเขาก็จะเป็น พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับสีดำนะครับมีแอร์แบ็ก2ลูกนะครับเรือนไมล์ของเขาจะเป็น ออกแบบมาได้ดีมากครับผม ไมล์ก็อยู่ที่ 25,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับผม กดชิป A ชิป B ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับเรือนไมล์ปรับแสงได้นะครับตัวนี้ปรับแสงไฟไมล์ได้ ส่วนตัวเล่นก็จะเป็นตัวเล่น มาจากโรงงานเลยเป็นตัวเล่น CD เทป MP3 CD นะครับผม ตัวปิดเปิดแอร์ก็ยังเป็น ปรับปกติยังไม่ออโต้นะครับตัวนี้ ส่วนเบาะเขาก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ เบาะกำมะหยี่สีดำนะครับด้ายแดงนะครับสวยมากเดี๋ยวมาชมด้านหลังกันเลยนะครับว่ากว้างแค่ไหนนะครับ เป็นอีโก้คาร์ที่บอกว่า กว้างที่สุดเลยก็ว่าได้ครับกว้างกว่าทุกรุ่นนะครับ รถคันนี้ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้มานะครับเดี๋ยวจะให้ชมเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็น เครื่องยนต์ 1,200 นะครับ3สูบเท่านั้น79 แรงม้านะครับ ให้ดูเลยครับดูตะเข็บด้านใน ไม่มีชนไม่มีอะไรนะครับให้ดูตรงนี้ได้เลยน็อตไม่เคยขยับนะครับ วิธีดูก็จะดูง่ายๆเป็นรถปี 2019 นะครับบอกได้เลยว่าคุ้มมากนะครับคันนี้ ครับส่วนคันนี้ก็ราคารถใหม่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 600,000 กว่านะครับ ตอนนี้ก็จะถูกลงอยู่ เกือบ 300,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับรถแค่ปีกว่าๆนะครับ คันนี้ก็ราคาที่เราจะขายนะครับราคาอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าที่เครดิตดีก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินรับรถสักบาทนะครับดอกเบี้ยพิเศษก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0813925051 นะครับเบอร์แจ็คนะครับเป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับผม เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกแจ็คสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ